เฮ้ยโอ้มาสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่ครับโอ้ยวันนี้บ้านโดนลุมอีกแล้วครับผมเฮ้ยอย่าทำให้น้องแรงสิพี่ตังอะทำให้น้องแรงๆไม่ได้นะลูกน้องก็เจ็บโอ้ยแว่นก็ดื้อเกินโห สเต็ปเร็วจังอะโอ้เหนื่อยเหรอ โอ้ไม่วิ่งกับพี่แว่นแล้วโอ้เจ็บโอ้เจ็บขาเหรอลูกเฮ้ยทำไมพี่แว่นเป็นงี้วะ ฮะโดดดีดงอะไรคนเดียวนี่ฮะ เอาโอ้เป็นไรอะลูก เปล่าโอ้ก็แค่เหนื่อยโอ้ไม่อยากเล่นกับพี่แว่นแล้วพี่แว่นเล่นแรงอะ แว่นก็แค่เล่นน้อยเดียวนึงอะ ก็ว่าฮีแว่นละสิบะ แว่นไปหายายแล้ว โอ้เหนื่อยแล้วโอ้ไม่เล่นแล้ว พี่แว่นกระโดดใส่โอ้แล้วโอ้เจ็บอะโอ้ไม่เล่นแล้วอะ ไปไหนล่ะ แหมหิวน้ำ หิวน้ำก็เป็นใช่ปะแว่น แหมแว่นก็เป็นม้าแว่นก็หิวเป็นจ้ะ โอ้ลิ้นห้อยเลยลูกโอ้มากินน้ำนี่ลูก โอ้ครับ ไม่อะโอ้จะหายายอะ ยายพี่แว่นทำโอ้แรงอะโอ้ไม่เล่นด้วยแล้วอะ ดูดิมันงอน งอนพี่แว่น โอ้เหนื่อยโอ้จะเป่าพัดลมกับยายดีกว่า เอา ไม่มีใครเล่นเลยคราวนี้ไปหาพี่ตังดีกว่าเว้ย พี่ตัง พี่ตังทำอะไรอ่ะ ตังกับเกาจะมายุ่งกับตังเด้อ อ่ะไม่ได้ทำไมปากมอมแมมอย่างเงี้ยเหรอเว้ยปากมอมแมมเธอเหรออุ้ยมดกัดตามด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  อุ้ย มดยังว่ามาเข่าตาคนว่านั่นไหน ไหนล่ะ โอ้ โอ้ตามก้นแม่มาทำไมเหรอ โอ้ก็จะมาหาแม่แม่มีขนมอ่ะ อุ้ย แม่มีขนมอ่ะ หือ อะไรล่ะ เขาทะเลาะกันอยู่หน้าบ้าน แล้วไปเผือกอะไรเรื่องของเขา ไปเผือกอะไรเรื่องของเขาก่อน ไปดิไปหาแม่น่ะแม่มีขนมเด้อ ปะโอปะโอหาแม่ดูปะเด้อเด้อเด้อโอ้โหโอ้โหวิ่ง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  แม่แม่อุ้มแม่นแน่แม่ แม่อุ้มแม่นแน่แม่ แม่อุ้มแม่นแน่ ให้แม่อุ้มก่อนลูกให้แม่อุ้มทำไง ทำไงให้แม่อุ้มต้องทำไงคะอันแหน่เอ้ยแม่อุ้มแม่นแน่ เอาอีกแล้ว ไม่เอาลูกไม่เอา เรื่องของเขาปะมามามาหาแม่นี่มา โอ้ครับ มาเด้อมาเด้อ ให้ไปให้แม่อุ้มดีกว่า แม่อุ้มแม่นไหมเนี่ย แม่อุ้มแม่นแน่ พี่ตังไม่เอาลูกมา มาเก็บผักกับแม่เร็ว มาเก็บผักไปลวกเร็ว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  เอามีดมาปาดเอา เฮ้ยแม่ไปยังล่ะ บอกว่าให้มาอุ้มแว่นสักก้อนอุ้มแว่นเนี่ยจะคำหนึ่งก็บ่ได้สวเดี๋ยวนี้ ไปเร็วๆวิ่งตามแม่แล้ววิ่งตามแม่เฮ้ย สกัดดาวรุ่งเลยลูก เอาสกัดดาวรุ่งแม่เร็วๆ โอ้ โอ้ก็ลิ้นห้อยอ่ะป๊าป๊า โอ้ยทำน้องแรงขนาดนั้นเลยเชีย โอ้โหอีหนูนี่ อย่าเล่นแรงสิลูก หนูตัวเล็กเหรอ หนูคิดว่าหนูตัวเล็กเหรอลูก มันร้อนอ่ะไปเป่าพัดลมกับแม่ไป ไปเป่านั่งเป่าพัดลมกับยายยายไป ไปแว่นจำนี่แว่นบ่เมื่อยยังไงเลย แว่นแค่ลิ้นหอยซื่อๆน้อยเดียวนะ แว่นจัดการบะโอเนี่ย บะโอเนี่ย บะโอมันไม่อยากเล่นน้ำแว่นนะป๊าป๊า ให้มันเล่นน้ำแว่นกันทีละ โอ้ก็ไม่เล่นแล้วโอ้เหนื่อยอ่ะ นั่นไปขุดดินยายทำไม ก็ดื้อโพด แว่นขุดน้อยเดียวยังจะทำทาอะไรนะ ก็ต้องขุดตัวมันห่อนน่ะ กันไปเป่าพัดลมก็จมอีกอ่ะ โอ้ย ลิ้นห้อยเลยเอาดูดิ ยาย ยาย คุณหนูแว่นมันขุด อีคุณหนูมันขุดอะยาย โอ้จะบอกยายแล้วนะพี่ว่าเด้อยายครับอ่ะพี่ว่าเราขุดดินเหรอยายล่ะ ดูดิพี่ว่าเราขุดดินเหรอ ตั้งทำอะไรวะ โอ้ปะไปหาแม่ปะไปแว่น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 ไปไปเก็บผักกับแม่ปะ อืมมอแว่นนะ แว่นจีนอนนะแว่นเย็นนะ โอ้ร้อนเหรอลูกอุ้ยอะไรอยู่ตาน่ะ ไปไปเก็บผักกับแม่ปะ เฮ้ย ปะ ครับ มีอะไร สิพาปีนบันไดบ่ แว่นที่นอนนะแว่นบ่สนใจผู้ใดดอก แหม ขุดดินนะใครขุดดิน โดนยายดุแน่ๆเลยอะ แว่นขุดน้อยเดียวอย่าสิไปฟ้องติล่ะ ไปฟ้องยายยายก็ด่าแว่นเย็นตัว ก็ยังมาแว่นเมื่อยแว่นเมื่อยแม่เว้ย บอกว่าเมื่อยแห้งหลายล่ะ ไปหาแม่ดีกว่า มาเลย เฮ้ยดูแม่เก็บผักอยู่อ่ะเว้ย ไปไม่ดิกไม่ดิกมา ดิกก็ดี ไม่ดิกวันนี้ดื้อเปล่าลูก วันนี้ดื้อเหรอคะลูก ยิ้มหวานหวานหน่อยเร็วอ่ะยิ้มหวานหวานกันอ่ะยิ้มหวานหวานเด้ยิ้มหวานหวานนี่ <laughs> จองตัวนะมันมามาดอก ได้กี่ยอด อุ้ย วิวสวย วิวสวยไอ้จักหยอดไหม โอ้โห ผักปลอดสารพิษนั่นนี่แต่ว่าไม่รู้จะปลอดฉี่ไอโอหรือเปล่านะ <laughs> เอาสูงๆหน่อยเด้อ อืม โหผักตำลึงเหรอผักอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าผักอะไรแม่ แม่เรียกว่าผักอะไร ยังมาถามหน้าแม่ว่า เขาเอ่นว่าผักยัง โอ้ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ มาราขี้นกเหรอ โอ้อันนี้มะเขือเทศนะครับ อันนี้ตะไคร้โอ้จะได้กินแล้วล่ะคราวนี้ ได้กินแน่นอนละคราวนี้ แต่ก็ไม่แน่หรอกนะ <laughs> กินไปข้างนอกจะตายหมดแล้วอะ โอ้วะ โอ้ก็ร้อนอะโอ้ไม่อยากวิ่งแล้วอะพี่ว่าน่ะวิ่งแรงโอ้โอ้เหนื่อยอะ โอ้ไม่อยากเล่นกับใครทั้งนั้นแหละโอ้เหนื่อยมากอะโอ้ เดี๋ยวโอ้ไปหาแม่ดีกว่าแม่มีอะไรอะ โอ้ แม่เก็บผักเหรอครับแม่ครับ แม่เก็บผักเองเหรอครับแม่ครับ ให้โอ้เก็บช่วยไหมครับแม่ครับ ให้โอ้เก็บช่วยไหมครับแม่ครับ โอ้มาช่วยแม่เหรอแม่ถือมีดทำไมโอ้กลัว <laughs> โอ้ก็กลัวเป็นนะแม่โอ้เดี๋ยวโอ้เก็บช่วยนะครับแม่ครับ โอ้วันนี้โอ้มาเก็บผักช่วยแม่นะครับทุกคน พี่แว่น อ๋อ อันนั้นทำอะไรอ่ะ อันนั้นไปนั่งทำอะไรอยู่บนนั้นนะ <laughs> โอ้ยคุณหนู แหม นั่งสูงแท้ อันนั่งสูงแท้โอ้ย ขอมือนะ ขอมือนะ ขอมือหน่อยขึ้นเองเหรอ
มีอารมณ์เหงื่อเปิ้นอุ้มก้นขึ้น
โอ้ย ไม่เป็นคนสวยแต่วะ แม่นนะเป็นคนสวยแม่นเมื่อยให้แม่นนั่งได้ไหม
กล้องมันมืดวะต้องโทรใหม่ไหมเนี่ย
โอ้ได้ผักเยอะเปล่าลูก โอ้จะเอาผักไปกินกับอะไรครับ โอ้โหโอ้ขึ้นเองก็ได้อะโอ้ขาสั้นแต่ก็โอ้ขึ้นได้อะ โอ้ไม่เหมือนพี่แว่นอะพี่แว่นให้แต่คนอุ้มขึ้นอะ โอ้จะกัดให้ขาดเลยนะอันนี้มันที่เล่นของโอ้นะตาตาเอามาไว้ให้อะ โอ้ ร้อนจังเลย อุบลร้อนจัดนะครับวันนี้โอ้ยตามก้นแต่แม่เว้ยคนนี้เว้ย โอ้ย โอ้ก็จะตามก้นแม่โอ้ โอ้ไม่สนใจคนอื่นหรอกโอ้สนใจแต่แม่กับยายแล้วก็พัดลมแค่นั้นเองอะ โอ้จะไปไหนอะลูก
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่นี่มันอยู่ต้นเนี่ย
เดี๋ยวไปรับให้ก่อน
แบบสวย อันนี้ผัก อันนี้ผักปลอดสารพิษแต่ไม่ปลอดฉี่ไอโอแน่นอน <laughs> อืม นี่ เอ้าไปไหนวะ ตรงไหนอ่ะ โอ้ไปรอยายรอตาตาแล้วเหรอ ตอนนี้ หกโมงนะครับทุกคน แล้วโอ้ก็จะมารอตาตานะครับ เพราะว่าตาตาใกล้จะกลับมาแล้วครับ พี่ตังมาก่อนเลยเหรอลูก พี่ตังมารอตาตาตังมาถาตาตาจ้าไม่มีใครมาถาเลยเพื่อตาตาไม่แพ้จะเปิดประตูให้ตาตาล่ะ โอ้ก็ต้องมารอตาตาล่ะ เดี๋ยวตาตาไม่เห็นโอ้ล่ะ โอ้จะไม่ได้กินขนมกับตาตาเลยอ่ะ พี่ว่าหนูนั่งกับแม่เลยน่ะ แม่ไม่มาหรอก โอ้รอตาตาเหรอครับ โอ้ต้องมารอตาตาไปกินน้ำหน่อยหนูไป อะไรลูก อ๋อรู้แล้วค่ะ หนูมารอตาตา หนูรอตาตาหนูก็นั่งรอดีๆลูกนั่งลงค่ะ หนูนั่งลงนะคะลูกนะ หนูก็นั่งลงดีๆนะคะลูกนะ เออนั่งรอตาตาเดี๋ยวตาตาก็มา นั่งรอก่อน เข้าไปเป่าพัดลมก่อนลูกไป โอ้ครับไปเป่าพัดลมก่อนไปลูกไป เป่าพัดลม โอ้จะมาหาพี่แว่นเหรอ พี่แว่นทำไมขึ้นได้แล้วโอ้ขึ้นได้มั้ยน่ะ
โอ้ไม่ได้โอ้ใหญ่เกินไม่มีพื้นที่สำหรับโอ้แล้ว
โอ้ทำไมไม่มีที่ให้โอ้นั่งด้วยล่ะ เปิ้ลเปิ้ลก็ลงไปดิโอ้ว่าโอ้ก็จะขึ้นนั่งเหรอ โอ้ไปขึ้นนั่ง โอ้ครับ
โอ้มานี่ก่อน
ไปขึ้นลูกขึ้นไปหาพี่แว่นไหม ฮั่นแน่โอ้ นั่ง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 ชมวิวครับลูก โอ้โหนั่งชมวิว มา มายังมองนั่ง โอ้นั่งลงดีๆนะครับเดี๋ยวตกนะครับ อย่านั่งหัวพี่แว่นนะครับลูก โอ้ก็จะนั่งตรงนี้มันเย็นดีล่ะ ไปดีกว่า นั่งสิ แว่นก็นั่งคือเลยวะ ถ้าแว่น
นั่งนั่งไม่ยอมลง
แว่นลงว่าได้ซื่อๆแล้วเห็นแว่นลงได้แว่นนี้แล้วแบบนี้ เห็นว่าไม่ได้ โอ้ไปทำอะไรโอ้อย่าเข้าป่าแล้วลูก แว่นก็อยากลงแต่น้องบัดนี้อยากไปแล่นเลยเด้บัดนี้ โอ้อย่าเข้าไปนะลูก โอ้ยห่อนแต่วะ ไปดีกว่า มาเอามาลงมา นี่มานั่งชมวิวกับพี่แว่นเด้อ อ้าวแล้วเข้าไปทำอะไรล่ะ โอ้หาทางออกไม่เจอ <laughs> โอ้หาทางออกไม่เจอหรอก ฮะ โอ้ก็หากินเด้อมันคืออะไรก็ไม่รู้ล่ะตาตามมาไว้ให้โอ้ล่ะ ไม่ ตังมามันสิแท่งตาตังอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยพี่แว่นไม่ยอมลงมาเลยวะลูก โอ้มันจะเกาะขาเกาะแข้งเกาะตาลูกกระตาแตกนะลูก ไปกัดมั่วกัดขาดว่ะโอ้ย มาสิ อือหือโอ้จะไม่เลียวไปไว้ให้ตาตาตีหนูเหรอ ฮะ เอาไปให้ยายฟาดบ่ หื มันอร่อยอ่ะป๊าป๊า มันต้นอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่เอานะลูกไป ไม่กัดเล่นลูกมา ไปหาแว่นดีกว่า โอ้ยเจ้าคือนางชมวิวดีแต่แว่น หาแว่นหาแว่นหาแว่นฮะ แว่นก็มักชมวิวอ่ะแว่นเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกอ่ะ เป็นหมาที่มีความสุขที่สุดในโลกแล้วอ่ะ แว่น แว่นเป็นคนสวยขนาดเลยอ่ะ <laughs> แว่นนะ เย็นเหรอลูก ไปดูน้องที่มันทำอะไร อืม วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ โอ้ แต่แว่นก็ชอบมันนั่งชมวิวนะครับผม โอ้ย นั่งชมคนโน้นคนนี้ ไม่ยอมหนีจากที่นั่งเลย ตรงข้างหลังนี่เป็นแม่น้ำมูลนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นแม่น้ำมูลนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเซ็นทรัลอุบล มราชธานีนะครับ ตอนนั้นตรงนั้นเขากำลังก่อสร้าง ทำตลิ่งอยู่นะครับผม ตลิ่งอยู่ ทำตลิ่งอยู่ครับ ส่วนพี่แว่นก็นั่งชมวิวนะครับ เอ้าไปฉี่ใส่เขาทำไมล่ะ <laughs>
โอ้บอกว่ามานั่งตรงโอฉี่อ่ะ
โอ้โห เอา ไปฉี่ใส่เขาทำไมอะลูก โอ้หมอนี่มันนั่งเงียวใส่เขาเฉย ก็โอ้ปวดฉี่อะโอ้กั้นไม่ไหว <laughs> ขึ้นดิลูกขึ้นมานั่งกับพี่แว่นแล้ว ขึ้นดีๆ ขึ้นได้ไหมนะ เอาเอาขึ้นให้มันได้แล้ว โอ้ย เด็กน้อยมานั่งชมวิวนะครับโอ้โหอีกคนนึงก็ใกล้จะตกแล้วเอาตกตกตกซะเนาะตกซะเนาะ นั่งหันมาทางหันหน้ามาทางเดียวกันสิลูก เร็ว เอาหน้าหันมาทางเดียวกันนี่ โอ้ครับ โอ้ครับ อาแว่นครับอุ้ยตกใจ โอ้ย แว่นไม่เข้าบ้านเหรอลูกมันค่ำแล้วปะ ยุงยุงจะเยอะปะลูกปะ นะน้องไปแล้วนะ น้องไปแล้วนะคะ พี่แว่นขามาเร็วลูกมา น่าจะลงไม่เป็นนะครับทุกคน แว่นลงมาเป็นบ่ป้าก็มาเอาแว่นลงนะตีแว่นลงบ่ได้ไหม แว่นลงบ่เป็นนะแว่นลงจากไม้นอนบ่เป็นนะแม่ เอา อีอ้วนมันลงไม่เป็นนี่มาเอามันลงแหม่ <laughs> ลงเปล่า ป่ะป้าป้าเอาลง มาลงไหม จะลงหรือเปล่าโอ้ยคนอะไรขึ้นได้ลงไม่ได้ว่ะ ใครเอาหนูขึ้น ไม่เอาขึ้นเหรอ ไม่ แว่นกับอดวานให้แต่แว่นค่ะ แว่นละอยากลงอ่ะวิไผเอาแว่นลงเลย <laughs> ไปหายายยายเปิดพัดลมให้แว่นหน่อยค่ะ อืมเปิดพัดลมให้แว่นนะยายไว้ยายอย่าสิดูแว่นหลาย ให้แว่นแค่ห่อนเชื่อๆเบากันหยังขึ้นมานั่งถาก่อนมัว แว่นนี้มันก็เต็มจอเลยโอ้ก็ร้อนเหรอโอ้ก็จะเป่าพัดลมอ่ะยายเปิดมาให้แล้วไปโน่นละไปรอตาตาหรอ